สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับพวกเราที่นี่ food travel dot ที วี ค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำอาหารญี่ปุ่นนะคะ เป็นอาหารจานร้อนนะคะ นั่นก็คือโซบะนั่นเองค่ะ วันนี้เป็นโซบะร้อนนะคะ ก่อนอื่นไปดูส่วนผสมก่อนค่ะ ส่วนผสมในเมนูนี้นะคะ มีน้ำซุปปลาคัตสึโอะแห้งค่ะ เส้นโซบะนี้ลวกสุกไว้แล้วนะคะ เนื้อหมูหั่นสไลด์ค่ะ น้ำมันงา มิริน โชยุ ไข่ต้มนะคะ ผ่าครึ่งหนึ่งซี่ นารุโตะมากิค่ะ ต้นหอมซอย งาขาวคั่ว กระเทียมสับละเอียด และสุดท้ายคือขิงสับละเอียดค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะต้องตั้งกระทะไว้ให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันงาลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับนะคะ ขิงสับละเอียดค่ะ ผัดกระเทียมกับขิงนะคะ ให้มีกลิ่นหอมขึ้นมาก่อนนะคะ ตามด้วยเนื้อหมูค่ะ ไม่ต้องรอให้เนื้อหมูสุกนะคะ เพราะว่าถ้าสุกเกินไปอาจจะกระด้างได้นะคะ ตามด้วยน้ำซุปนะคะ ตั้งไฟไว้ให้น้ำซุปเดือดนะคะ จากนี้เราถึงจะมาเริ่มในส่วนของการปรุงรสชาติกันค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำซุปก็เดือดแล้วนะคะ ปรุงรสนะคะด้วยโชยุค่ะ มิรินค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ ก็พร้อมที่จะไปราดบนตัวของบะหมี่โซบะแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะจัดเสิร์ฟในหม้อดินแบบนี้นะคะ คีบเส้นโซบะนะคะ ใส่ลงไป สำหรับเส้นโซบะนะคะ ก็มีทั้งแบบแห้งและแบบสดนะคะ แล้วแต่คุณผู้ชมสะดวกนะคะ ถ้าเกิดจะมาต้มในปริมาณมากทานกันหลายคนนี่ก็ซื้อแบบแห้งมาต้มเองก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราใช้แบบที่เขาต้มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเราทำในปริมาณที่ไม่มากนะคะ ใส่เส้นเสร็จแล้วนะคะ จากนี้ก็ใส่น้ำซุปค่ะ ใส่หมูลงไปด้วยนะคะ ตามด้วยไข่นะคะ นารุโตะมากิค่ะ ต้นหอมซอย และสุดท้ายก็คืองาขาวคั่วค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะสำหรับโซบะค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณผู้ชมต้องการสูตรเพิ่มเติมนะคะ ก็ไปดูได้ที่ foodtravel dot ที วี นะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel dot ที วี ค่ะ